กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมจากช่อง Muumuu Channel วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ วันนี้แอดมินจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นหลังการแข่งขันของ 2022 AFC U23 ASIAN CUP ขีดกลาง Group C ระหว่างมาเลเซียเจอไทยแลนด์พบว่าไทยชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 ประตู โดยโปรแกรมต่อไป ไทยพบเกาหลีใต้ ส่วนเวียดนามจะพบกับมาเลเซีย แข่งขันพร้อมกันวันที่ 8 เดือนมิถุนายนนี้ เวลาไทย 20.00 น.ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา Muumuu Channel ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นในมุมมองต่างๆกันนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ คอมเมนต์ที่ 1 ถ้าถามฉันตอนนี้ ฉันอยากให้ไทยและเวียดนามเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยกัน มันจะสุดยอดมาก คอมเมนต์ที่ 2 เวียดนามหรือไทยต่างก็ทำได้ดีและสมควรที่จะไปต่อ ไม่น่าละอายที่ผ่านไม่ได้เพราะเกาหลีแข็งแกร่งมาก ทำให้ดีที่สุด คอมเมนต์ที่ 3 บางทีมันอาจเกินความคาดหมาย ไทยและเวียดนามทั้งคู่ผ่านเข้ารอบ เกาหลีตกรอบ 5555 คอมเมนต์ที่ 4 ฉันชอบที่จะเห็นไทยและเวียดนามเข้ารอบต่อไปด้วยกันแล้วเราจะกำจัดแชมป์เกาหลี คงจะสุดยอดไม่ใช่ศัตรูในประชาคมอาเซียนของเรา คอมเมนต์ที่ 5 ทีมที่น่าเป็นห่วงคือเกาหลี ไม่ใช่ไทยหรือเวียดนาม ในต้นแมตช์เกาหลีจะจู่โจม หากประเทศไทยมีกลยุทธ์ที่สมเหตุสมผล ไม่แพ้แน่นอน 1-0 หรือ 0-0 สำหรับประเทศไทย EC คอมเมนต์ที่ 6 ไม่มีใครรู้ว่าใครรอจะเข้ารอบรองชนะเลิศตอนนี้ มาเชียร์และเชียร์ทีมไทยกัน คอมเมนต์ที่ 7 มาคิดบวกกันนะต่อไป ไทย ชนะ เกาหลี เวียดนาม ชนะ มาเลเซีย แล้วอาเซียนจะมี 2 ทีมเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์ที่ 8 ฉันเป็นคนเวียดนาม หวังว่าฟุตบอลไทยจะเอาชนะเกาหลีได้ ดังนั้นเอเชียจะมีมุมมองที่ต่างไปจากฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา อย่างน้อยก็ในลีกเยาวชน คอมเมนต์ที่ 9 เวียดนามมีลุ้นเข้ารอบ 99.99% และไทยกลับบ้าน 99.99% ทีมเกาหลีจะโวยวายในนัดต่อไปกับไทยเพราะพวกเขาไม่ต้องการเสมอกับทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอโทษสำหรับความจริง คอมเมนต์ที่ 10 การเอาชนะแชมป์เกาหลีเป็นสิ่งที่ยาก ในฐานะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราสนับสนุนประเทศไทยจากเวียดนาม หวังว่าไทยจะได้ผลงานที่ดีในเกาหลีและเวียดนามผ่านมาเลเซียทั้งสองทีมเข้ารอบ คอควายโอเมมนที่ 11 รู้สึกว่าแมตช์ที่เกาหลีเจอเวียดนามเกาหลีจะพักผู้เล่นหลัก 6 คนสู้ไทย ก็เลยแปลว่าเวียดนามจะเจอทีมดีของเกาหลีใต้ แต่ทำไมคนเวียดนามดูมีความสุขจังเวลาเสมอกับเกาหลีใต้ B คอมเมนต์ที่ 12 เวียดนามมีโอกาสเข้ารอบมากกว่าเพราะนัดกับมาเลเซียเท่านั้น คอมเมนต์ที่ 13 ฉันหวังว่าไทยและเวียดนามจะจับมือกันในรอบต่อไป คอมเมนต์ที่ 14 ห้ามแพ้เกาหลี งานง่ายสำหรับประเทศไทย ไทยเลือกคู่ต่อสู้ในรอบต่อไป คอมเมนต์ที่ 15 เวียดนาม กับเกาหลีจะเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ นัดสุดท้าย เกาหลีจะใช้กำลังเต็มที่เพื่อชนะไทย ดังนั้นไทยจะไม่มีโอกาสเสมอกับพวกเขา เว้นแต่พวกเขาจะเล่นรถบัสจอดรถก็ได้ คอมเมนต์ที่ 16 เกาหลีคงรู้จักรสนิยมทีมฟุตบอลเอเชียอาคเนย์แล้ว โดยเฉพาะเวียดนามและไทย คอมเมนต์ที่ 17 ทีมฟุตบอลเกาหลีแข็งแกร่งมาก แต่ทีมฟุตบอลเวียดนามของเราก็คู่ควรกับรอบต่อไป เราอยู่ข้างทีมเอสมอ คอมเมนต์ที่ 18 ดูเหมือนแฟนบอลไทยจะลืมนัดเจอหน้าเกาหลีครั้งสุดท้าย ฉันเห็นพวกคุณมองโลกในแง่ดี ฉันคิดว่าคุณควรเก็บกระเป๋ากลับบ้านก่อนฉัน คอมเมนต์ที่ 19 คำทำนายของฉัน เกาหลีใต้และเวียดนามเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์ที่ 20 ฉันคิดว่าเวียดนามและไทยจะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ เชื่อฉันสิ เพราะเมื่อคืนฉันฝันแบบนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ มาแชร์ความคิดเห็นกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา Muumuu Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ